คลิปนี้ขอให้ถึง10ไลค์นะครับผมเพราะคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากครับ
ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เอาล่ะเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโตโน่ครับ
ชื่อเล่นล่ะคะ
คุณพายครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เรื่อยเปื่อยทำตัวบ้าๆบอๆวันที่
แล้วเมื่อเกิดล่ะ
23 เมษายนอายุ
อายุเท่าไหร่เหรอ
15
เพศของคุณล่ะ
ชายแท้
สูงเท่าไหร่เหรอ อยู่ที่ไหนล่ะคะ
182 ไม่บอกครับ
จุดเด่นล่ะคะ
ไม่มีครับ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
ได้เดี๋ยวพากให้ เดี๋ยวพากให้ชาติหน้า
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
ก็บอกแล้วไม่บอก
ตอนที่ทายพูดอะไร
ไงทุกคน
แล้วตอนจากล่ะ
ไปละ
โอชิมาร์กล่ะ #ไลฟ์ล่ะ fan art ล่ะ fan name ล่ะคะ สิ่งที่ชอบล่ะ ของที่ชอบล่ะคะ ถนัดอะไรงั้นเหรอ
วาด
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
อวย
ชอบทานอะไรเหรอ ชอบดื่มอะไรเหรอ
กาแฟ
ชอบมังงะแนวไหน แนวอนิเมะล่ะ เกมสุดรักล่ะ เพลงที่ชอบล่ะ ไม่ชอบอะไรเหรอ นับถือใครอยู่ ความฝันของคุณล่ะ ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ผมจำได้ว่าเมื่อ6 วันก่อนเมื่อกี้คุณทำอะไรลงไป คุณได้วาดสิ่งนั้นสินะ เดี๋ยวนี้คุณจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย